ช่องหลอนคริปโตมี Facebook Fanpage ด้วยนะครับผมเพื่อนๆฝากมากดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็ในเพจนี้ก็มีผู้ติดตามประมาณ 42,000 นะครับผมนี่นะก็จะมีในส่วนของOpen นะครับ Line Open Chat ด้วยนะครับผมเพื่อนๆสามารถสแกน QR Code นี้นะครับผมแล้วก็เข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับผมในช่อง Open Chat ใน Line นะครับผมกับชื่อหลอนคริปโต Family นะครับก็จะมีช่องทางการติดต่อนะตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุมชนนะครับผมใน YouTube นะครับแล้วก็ แฟนเพจนะครับใน Facebook นะแล้วก็มีLine Open Chat นะครับตอนนี้ก็สามารถสแกน QR Code ตรงนี้เนาะเพื่อเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มแชท Open Line ได้เลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ครับสวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลอนคริปโตนะครับช่องที่จะมา spoil เหรียญต่างๆและสอนใช้งาน indicator กันนะครับช่องนี้ไม่ใช่ช่องชี้ชวนการลงทุนนะครับเพื่อนๆโปรดศึกษาหาข้อมูลด้วยตัวท่านเองก่อนตัดสินใจในการลงทุนทุกครั้งนะครับโอเคครับผมวันนี้นะครับก็จะมาอัดคลิปนะครับสอนเทคนิคการเทรดของคุณสาราพักใจนะครับผมคือคุณสาราพักใจเนี่ยจะเป็น นักเทรดเดอร์ที่มีผลงานนะครับผมออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมออกซิงเกิลรัวๆเลยนะครับก็คือเขาเก่งนะมากเลยนะครับในการที่จะหาสัญญาณเข้าแล้วออกนะครับผมในการเทรดนะแต่ละไม้แล้วก็ในห้องของ หลอนคริปโตแฟมิลี่เนี่ยนะครับก็จะรู้จักคุณสาราพักใจอย่างดีนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะนะพอร์ตเติบโตกันรัวๆนะก็ลง การนับเทรดนะให้เห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับผมก็ ถ้าเราจะลองเข้าไปดูนะครับผม ข้อความของคุณสาราพักใจนะครับ ก็จะโพสต์ บ่อยนะครับผม โพสต์บ่อยอยู่นะก็นะครับส่วนมากก็จะเป็นนะฮะบวกกำไรนะครับผมบวกกำไรนะนี่บวกกำไรเยอะแยะนะครับคุณสาราพักใจนี่ตัวท็อปนะตัวท็อปของห้องนะฮะนะครับบวกนะบวกนะย้อนไปดูนะบวกครับบวกบวกทั้งวันนะครับบวกจนงงไปหมดแล้ว นะครับบวกมากบวกบวกครับบวกรัวๆครับปรมาจารย์นะครับแล้วก็มีคุณตะวันนะครับคุณตะวันเนี่ยตัวท็อปนะครับตัวท็อป นะครับก็นะครับตอนนี้วันนี้นะครับสูตรนี้เป็นสูตรของคุณสาราพักใจนะครับผมที่ให้ผมเนี่ยมาอัดคลิปสอนเพื่อนๆนะครับผมซึ่งผมก็กำลังหาเวลา มาสอนเพื่อนๆอยู่นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ครับผม นะครับตอนนี้ก็จะมี indicator นะครับผม3ตัวทั้งหมดนะครับที่คุณสาราพักใจใช้นะครับผมก็ได้แก่นะครับ ลูซิกนะครับลูซิกซานะครับผมก็ไปค้นหา indicator นะครับผมก็จะเป็นนะครับผม indicator นะครับ search ตามนี้นะครับนี่ลูซิกซานะครับน่าจะเป็นอันนี้นะครับผมตามชื่อปุ๊บนะครับกดมานะครับอันนี้เนาะใช่เลยครับติดดาวไว้นะครับก็นะครับจะเป็นตัวนี้แหละนะครับ เนี่ย นะครับก็ใช้ค่า default นะครับต่อไปก็จะเป็น RSI นะครับ Swing Indicator นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้นะ144เนี่ยนะครับก็กดไปนะครับ ถูกต้องนะครับใช่อยู่นะใช่ไหมใช่แหละนะครับเฮ้ยทำไมไม่เหมือนกันวะ เออทำไมไม่เหมือนกันตัวเดียวกันไหมเนี่ยขอดูก่อนดูค่าก่อน7 65 35นะครับ อ๋อข้างในมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลง7 65นะครับ6 7 65 35นะครับอ่ะเหมือนกันแหละนะครับเหมือนกันแหละเหมือนกันแหละ โอเคอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้มาใส่เองนะครับสูตรของคุณสาพักใจมีแค่3ตัวนะครับ มันจะมี Lucid นะครับ Lucid SAR RSI Swing นะครับแล้วก็RSI นะครับธรรมดาเนาะดัชนีความแรงสัมพัทธ์นะครับ RSI 14นะครับก็อันนี้ก็เรียกตามปกตินะครับก็ พิมพ์นะครับ RSI เข้าไปนะครับนี่ Relative Strength Index นะครับก็จะได้นะครับ indicator ตัวล่างมานะครับทีนี้เนี่ยนะครับเงื่อนไขของคุณสลาพักใจนะครับก็คือนะครับเงื่อนไขก็จะเป็นตามนี้นะครับ นะครับคุณสลาพักใจบอกว่านะครับผมจุดแรกนะครับผมจุดแรกที่ผมจะเล่นนะครับก็จะเป็นนะครับจุด high high นะครับผมและนะครับ lower low นะครับเพราะ RSI นะครับอยู่ในจุดที่สูงสุดหรือว่าต่ำสุดแล้วนะครับผมและการใช้นะครับ Lucid SAR เพื่อประกอบการ confirm นะครับรอมัน pull back 1รอบเพื่อยืนยันกับ Lucid SAR นะครับอ่ะนะครับก็นะครับให้นะครับสังเกตที่ตัว นะครับ higher high นะครับเวลามันเป็น higher high เนาะหรือว่าเวลามันเป็น lower low นะครับผมก็คุณสารพักใจบอกว่านะครับผม เวลาเราเข้าแบบนี้นะครับผมก็แทบจะเรียกได้ว่าเข้าบนนะครับออกล่างสุดเลยก็ว่าได้นะครับนี่นะครับผมจุด TP จะเป็นจุดนะครับใช้ได้ทั้ง2อย่างนะครับจะใช้ RSI หรือว่าใช้ไข่ปลาของ SAR ก็ได้นะครับแล้วก็ indicator นี่ใช้3ตัวนะครับตั้งค่าเดิมๆเนาะนะครับขอบคุณมากครับนะครับอ่ะนี่นะครับเราก็มาดูจุดเข้าจุดออกเนาะนะครับเนี่ย H H นะครับผม higher high นะครับตรงนี้ก็ lower low นะครับนี่ lower low อยู่นี่นะครับ จริงๆมันมี H H แล้วก็มา H low นะครับต่อไปก็ขึ้นไป H H ต่อนะครับประมาณนี้นะอันนี้ได้จบไม้หนึ่งมันขึ้นมาตรงนี้ต่อนะครับ pull back นะครับไปหนึ่งรอบนะครับปุ๊บแล้วก็ทิ้งตึ้มลงมานะครับอย่างนี้เนาะนี่คือความหมายที่คุณสราพักใจบอกนะครับว่าที่ว่ารอให้มัน pull back หนึ่งรอบนะครับอ่ะที่นี่นะครับตรงไหนตรงนี้ที่ อาจารย์ได้บอกไว้นะครับนี่รอมัน pull back นะครับหนึ่งรอบนะครับก็อาจจะเป็นทรงนี้นะครับผมทรงที่รอมัน pull back เดี๋ยวผมหาไอตัวชิ่งก่อน อยู่ไหนกันละเนี่ย ผู้กันนี่เส้นทางนะครับก็นะเวลามันลงมาเนี่ยปุ๊บนะครับก็รอ pull back หนึ่งรอบนะครับแล้วมันก็ลงอย่างนี้ตึ้มนะครับนี่น่าจะเป็นแบบนี้นะครับความหมายของการรอ pull back นะครับอย่างนี้นะครับ high high นะครับมีลงมานะครับ pull back กลับขึ้นไปหนึ่งรอบนะครับไปหา high high ทีแล้วลงตึ้มนะครับ นี่นะครับนี่หา high high ตรงนี้ นะครับ high high นี่ตรงนี้ตรงนี้จุดเริ่มเนาะลงมานี่ปุ๊บรอ pull back กลับไปอีกรอบหนึ่งแล้วตึกทิ้งลงมานะครับอันนี้ก็เหมือนกันเนาะ high high นะครับย่อรอย่อลงมาแล้ว pull back รอบหนึ่งนะครับเป็น high high ทีแล้วก็ทิ้งตึ้มนะครับแบบนี้เนาะน่าจะเป็น สูตรที่นะครับของคุณสราพใจที่บอกว่ารอ pull back น่าจะเป็นทรงประมาณนี้นะครับส่วนถ้าเป็นปกตินะครับผมเป็น ปกติเนี่ยก็น่าจะเป็นการขึ้นลงแบบปกติอย่างนี้นะครับ ก็คือตรงเนี้ย เนี่ย higher high เนาะเสร็จแล้วก็ลงมา lower low นะครับ ตรงนี้ไม่มีการ pull back อะไรนะครับ ก็คือ high high ปุ๊บลงมา lower low เลยนะ แล้วก็เด้งขึ้นไปตามปกติเนาะนะครับ ก็แล้วแต่นะบางทีstep มันก็มีหลอกบ้างนะ บางทีก็ซื่อๆไม่มีอะไรนะก็อย่างนี้นะครับตามภาษานะครับกราฟก็คือแบบนี้แหละฮะไม่มีอะไรตายตัวนะครับดูอย่างนี้เนาะ L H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  มันก็ลงรัวๆเลยนะครับอันนี้ lower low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  รัวๆเลยนะครับ ตรงนี้คือการลงแบบ ลงแบบไม่มีพักผ่อนนะครับผมถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นคุณสาราพักใจนะ ถ้าเป็นคุณสาราพักใจเข้าเนี่ย น่าจะเป็นช็อต ตรงนี้แหละ นี่นี่นี่ผมเห็นแล้วนี่ไง H H สองอันติดกันเห็นปะ H H หนึ่งนะครับผมตรงนี้ H H หนึ่งรอบนะ แล้วก็จะมีHigh high อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็น high high ที่สองโอ้ขออภัยครับใหญ่เกินนี่นะ high high ที่สองนะเห็นปะเพื่อนๆเห็นปะจุดด้านบนนะครับ เดี๋ยวผม โอ้ไอ้นี่มันก็ชอบบังซะเหลือเกินอ่ะเลื่อนขึ้นไปนี่นะครับ high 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 นะครับ ก็ตำราของคุณสราพักใจนะครับ ก็ จะเป็นการรอ pullback ใช่ไหมลงมานี่ปั๊บขึ้นมานี่ปั๊บนะครับผมแล้วก็ลงไปยาวๆนะครับ ลงไปโอ้ยลงไปยาวๆนะครับ เนี่ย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 ยาวเนี่ยยาวเนี่ยยาวเลยนะครับ ผมอุ้ยโทษครับขออภัย แจ้งเตือนดังนะครับ โอ้โห3 5 ทุ่มพอดีนะ เป็นการแจ้งเตือนชั่วโมงนะเนี่ยนะครับ ผมนี่สลาพักใจ คุณสลาพักใจนะครับผม คุณสลาพักใจน่าจะ run ยาวมันจนถึง นะครับล่างสุดนี่เลยนะครับจนมันเด้งขึ้นไป high high ตรงนี้ผมว่านะคุณสลาพักใจน่าจะออกออเดอร์ตรงนี้นะ นะพอมัน pull back นะครับขึ้นไปเป็น high high เนี่ยก็คือน่าจะเป็นจุดจบของเทรนนี้นะผมเดานะผมเดาผมไม่รู้ว่าเขา TP ตรงไหนนะแต่ว่า ผมเดาว่าคุณสลาพักใจน่าจะ take action แบบนี้นะครับผมตามที่ นะครับ เขาได้สอนมานะครับนี่นะก็ลองดูนะวัดดูคร่าวๆนะไม้นี้นะครับของคุณสาพักใจนะครับโอ้โห17%นะครับผมแล้วเวลาคุณสาพักใจเล่นเนี่ยนะครับผมเขาไม่ได้เล่น 5x 10x นะครับ เราเล่น เยอะนะครับผมเยอะเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะ ขอดูตัวอย่างของคุณสาพักใจเล่นนะอ่ะนี่เห็นไหม 50x นะครับ 50 50x นะครับผม 50x เนี่ย 50x นะครับผมเนี่ย 20x นะครับเห็นไหม เนี่ย 20x นี่ 50x นะครับโอ้โหแล้วคิดดู 50x มาเปิด 17.8% 81% โอ้โหบวกไปกี่เปอร์เซ็นต์วะนะ คิดเดี๋ยวคิดแบบ ไม่รู้คิดผิดคิดถูกกันนะ 17.81 มันต้องคูณเท่าไหร่ คูณ 50เหรอ อันนี้ดูนะ ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ 890%หรอกบวกแบบ 8,900%นะมึง เออคิดไงวะ17 เดี๋ยวนะปกติแล้ว 1%ใช่ป่ะ มันคูณ 50 มันก็ต้องเท่ากับ 50 50 คูณ17ป่ะวะโหเก่งคณิตศาสตร์จัดเลยอายเขาตายหาเลยนะ800 8,500ไม่รู้ว่ะนะครับเอาเพื่อลองคิดเอาละกันนะผมไม่ชัวร์นะแต่ว่าอย่างเงี้ยนะบวกยับเลยนะถ้าคูณ 50x เนี่ยนะปกติแล้ว5บวก 50x เนี่ยขยับนิดเดียวนี่ก็บวกหลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะใน Binance นะที่เวลาขึ้นนะโอ้แล้วถ้า 17%อย่างนี้นี่บวกผมว่าบวกเยอะแต่ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะอยากรู้เหมือนกันใครคำนวณเป็นนะตรงนี้ก็ช่วยคำนวณให้ผมหน่อยว่าไม้นี้ได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะครับถ้าคูณ 50x นะ นะครับต่อไปก็นะก็ลองไปดูกันต่อนะครับผมhigher high เนาะ higher high นะครับมา lower low นะครับอันนี้ก็เข้าออกตามปกติแหละนะครับปกติแล้วเวลามันมี higher high นะครับผมมันก็ต้องวิ่งมาหา lower low นะครับผมเนี่ยเวลาเราเข้าออเดอร์ก็เข้าตรงนี้นะครับผมแล้วก็รอออกตอน lower low ก็จะได้แบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีขึ้นลงแบบเนี่ยตรงนี้ขึ้นลงหลอกบ้างนะใครใจไม่แข็งเนาะลงมานี่ปั๊บพอมันขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บนะครับไปโดดออกนะก็อดที่จะทำกำไรตรงนี้ไปนะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูสัญญาณให้ดีๆนะครับผมดูไอ้นี่ก็ได้เนี่ยลืมพูดถึงไอ้นี่ไปเลย parabolic SAR นะครับผม ไอเนี่ย Lucid SAR เนี่ยที่คุณภาษาพักใจให้ไว้เนี่ยเห็นปะ SAR มันก็ยัง run ของมันต่อเนื่องเห็นปะตรงเนี้ยนะครับตึ๊ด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 ลงมันจะถึง lower low ตรงนี้เลยนะที่มันเป็น lower low ตรงเนี้ยเห็นปะเพราะฉะนั้นถ้าเรายึด SAR เป็นหลักด้วยนะตรงเนี้ยเวลามันขึ้นไป pull back ตรงเนี้ยนะแล้วลงมาแล้ว pull back อีกรอบอะไรตรงนี้แถวๆเนี้ยยึกยักยึกยักแถวเนี้ยนะเราจะไม่ตกใจเราก็โดดออกไปง่ายๆนะครับเพราะว่าเรามีตัวที่กองไว้แล้วนะอย่างเงี้ยขึ้นลงขึ้นลงนะครับผมเนี่ยขึ้นลงแบบอย่างเงี้ยก็บางคนใจไม่แข็งพอช่วงนี้ก็จะมีการโดดออกรถไปนะครับผมเนี่ยช่วงเนี้ยนะครับเนี่ยเพราะมันหลอกนะครับมันหลอกเยอะเลยนะ ใครใจไม่แข็งก็นับโดนมันหลอกโดดรถไปนะครับแต่ถ้าเรามีตัว parabolic SAR มาเป็นมาค้ำอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับผมเนี่ยจะใช้จุดนะครับจุด TP เนี่ยจะใช้ SAR หรือว่า ใช้ RSI ก็ได้นะครับผมเนี่ยก็คุณสาปัจจัยก็บอกไว้นะครับก็คือถ้าใช้ SAR เนี่ยเวลาที่มันเปลี่ยนนะครับจากจุดขาลงตรงนี้เห็นว่ามันไหลลงมาตึ๊ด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 พอมันเปลี่ยนเป็นขาขึ้นปั๊บจุด TP ก็ต้องเป็นแท่งนี้นะครับผมคือแท่งที่เป็นจุดไข่ปลานะครับแท่งแรกนี่แท่งนี้นะครับที่เราจะออกออเดอร์นะครับเนี่ยที่มันเปลี่ยนไข่ปลาลงมาด้านล่างนะครับเห็นป่ะถ้าเราใช้ parabolic SAR ในการ TP นะครับผมอย่างเงี้ย higher high ลงมา higher low ตรงนี้นะครับผมก็จุด TP ก็ต้องเป็นไข่ปลาเม็ดนี้ก็คือแท่งนี้นะครับนี่เห็นไหมเข้าตรงแท่งนี้ออกตรงแท่งนี้นะครับ แล้วก็มีตรงไหนอีกนะครับ ถ้าใช้ parabolic SAR เนาะ higher high นะครับ higher high ลงมา higher low นะครับก็ตรงนี้เนาะ1 wave นะครับเล่นได้1รอบนะครับตรงนี้ปั๊บ higher high นะครับผมตรงนี้ lower higher low นะครับแต่ยังไม่ lower low แหละนะแต่ก็ได้ไปไม้หนึ่งแหละตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้านะออเดอร์นะตรงนี้ปุ๊บตรงนี้มันยังขึ้นอยู่ใช่ป่ะปึ๊บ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 นะครับ higher high ละปึ๊บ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 รอเข้าสัญญาณแท่งนี้ นี่แท่งนี้นะครับจุดไข่ปลาเม็ดแรกนะครับผมเข้าออเดอร์ไปนะครับ ปึ๊บนะครับผมแล้วก็ออกออเดอร์ที่เม็ด SAR เม็ดแรกที่เปลี่ยนกลับทิศนะครับก็คืออันนี้ก็คือแท่งนี้นะครับนี่แท่งนี้แท่งนี้นะครับ เม็ด SAR เม็ดแรกนี่แท่งนี้นะครับเห็นไหมกำไร 6.10%นะครับ อันนี้โอเคนะครับ ก็ดูแบบนี้นะประมาณนี้นะครับ แล้วมีอะไรนะที่บอกRSI นะครับ ถ้าดู RSI ใช่ปะก็คือดู overbought นั่นแหละนะครับผมนะถ้าดูให้ดูไม่ดูเม็ด SAR นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนนะตรงไหนปึ๊บย่อหน่อยอ่ะ lower low นะครับ ตรงนี้ lower low ปึ๊บนะครับไป higher high ใช่ปะจุดไข่ปลาตรงนี้ก็มีขึ้นลงขึ้นลงเราไม่ได้ ออกตามจุดไข่ปลาเราก็ต้องออกตามนะครับตัว RSI เนาะที่มันจะมีแบบ overbought นะครับ ดู RSI นะครับเนี่ยจุด overbought ทั้งหลายนะครับนี่นะฮะ ก็นะครับตรงนี้เนาะ สามที่แหละหนึ่งสองสามนะเพราะถ้าเราดูparabolic SAR ก็เข้าออกทีหน่อยนะครับแต่ถ้าเราดู RSI ประกอบนะครับ แล้วก็ดูเทรนตรงนี้นะ ถ้าคนมองออกนะครับ ก็จะมองออกว่าตรงนี้มันคือนะครับ trend line นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะยังถืออยู่นะครับ ถือต่อไปนะ ถ้ามันยังไม่ break ลงมานะครับ ประมาณนี้นะครับผม หรือว่าใครจะเพิ่มเส้นตัว EMA 20 เข้าไปนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัว EMA นะครับ 20 ก็จะเป็นตัวที่ ดูเทรนนะครับ ที่ ผมชอบนะครับ ประจำนะ เห็นปะนะครับ เห็นเส้น EMA เห็นเส้น EMA ไหมโอ้ย EMA ลูกเอ๋ยใหญ่ๆหน่อยอ่ะนี่อ่ะเส้นสีขาวนะครับสีขาวนี่อ่ะเห็นไหมกราฟยังวิ่งอยู่เหนือเส้น EMA 20 อยู่เลยนะ ยังไม่มีแท่งเทียนไหนที่ตัดทะลุลงมาจาก EMA 20 ได้เลยนะครับ เนี่ยมามีจริงๆก็คือเนี่ยแท่งเนี้ยนะครับเนี่ยตรงกับ parabolic SAR ที่มันขึ้นเม็ดแรกตรงนี้พอดีเลยนะครับ ที่มันเบรกลงมาจากเส้น EMA 20 เนี่ยเห็นปะนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่า RSI เนี่ยนะครับจาก overbought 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 เนี่ยตอนนี้ตกลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ผงกหัวขึ้นมาตรงนี้นะครับ แต่ไม่ข้ามขึ้นไปโซน overbought แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหมดแรงนะครับ เป็นการ confirm หมดแรงนะครับ แล้วก็มันก็เกิดการตัดลงนะครับ เส้นสีม่วงเนี่ยตัดลงเส้นสีเหลืองนะครับ เนี่ยตรงนี้เลยที่แท่งนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันยังไม่เกิดสัญญาณ parabolic SAR นะครับ มันก็ run ไปแท่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มหกหัวลงมาลึกแล้วนะครับ พอมาแท่งนี้ปั๊บ parabolic SAR ขึ้นเม็ดแรกข้างบนแล้ว confirm เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อีกแท่งเทียนเนี่ยนะครับทะลุ EMA 20 ลงมานะครับ เป็นแท่งแรกนะออกออเดอร์ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราเข้าตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะแล้วมาออกออเดอร์ตรงนี้นะครับโหก็คำโตๆครับคำโตๆเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับถ้าเข้าตั้งแต่ lower low นะครับ ก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับปึ๊บยาวมานี่นะครับ ผม ยาวมานี่ตรงนี้นะครับ ก็นี่ปึ๊บนี่ออกตรงนี้นะโห11.85%นะครับ ตรงนี้ก็จุกๆกันนะไม้เนี้ยนะครับนี่ high high นะลงมา lower low นะครับ ตรงนี้ก็อีกหนึ่งไม้นะครับเนี่ยนะครับถ้าเข้าตามระบบนี้นะ high high ปั๊บนะครับ แท่งถัดไปก็คืออันนี้นะปึ้งนะครับ ออกก็คือ lower low เนาะออก lower low ก็ประมาณแท่งนี้นะครับ แท่งนี้ แถวนี้นะ 3.67%นะก็บวกอยู่นะครับ ก็บวกไปเรื่อยๆนะตามนี้นะครับ อันนี้คือระบบของคุณสราพักใจนะครับ นี่ผมก็มาสอนให้แบบละเอียดยิบเลยนะครับ แล้วก็เป็นระบบที่ผมก็ว่ามัน common มันง่ายมัน simple มันดูเข้าใจมากเลยนะครับ มันคือเหมือนระบบที่ คุณสราพักใจเนี่ยตั้งใจที่จะมอบให้กับทุกคนในห้องเพื่อ ให้คนที่เป็นมือใหม่ หรือว่าคนที่ไม่ชอบดู สัญญาณที่มันรกๆอะไรเยอะแยะนะครับผมก็เนี่ยดูอย่างนี้ก็เข้าใจง่ายดีนะครับสัญญาณที่ให้ confirm กันละกันก็มีไม่ได้มากนะครับก็ ดูเรียบง่ายดีนะครับมี parabolic SAR เนาะแล้วก็มีตัวที่เป็น higher high lower low ให้เราดูนะครับว่าจุดยอดจุดต่ำสุดจุดยอดสุดอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ดูประกอบกับ ศาสตร์ความรู้เรื่อง RSI เนาะ overbought oversold แล้วก็พวกbullish bearish divergence นะครับผมก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับการดูbullish bearish นะครับอย่างตรงนี้นะครับผมใครที่รู้ศาสตร์ของ bullish bearish นะครับนี่นะครับตรงนี้เป็นนะครับ lower low นะทำ lower low แต่ว่ากราฟนะครับมีการยกขึ้นเนาะเห็นไหมตรงนี้เกิด bullish ชัดๆเลยนะครับแล้วเป็น bullish ที่อยู่ในโซนของ overbought ด้วยนะครับเอ้ยพูดผิด oversold ด้วยนะครับขายเยอะเกินไปนะครับเห็นไหมตรงนี้เกิดเป็น bullish นะครับแล้วก็มันก็นู่นเลยครับ to the moon ไปเลยครับปู๊ดนู่นเลยนะครับจนมา overbought อีกทีหนึ่งนะครับผมเห็นไหมตรงนี้นะครับผมก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับ indicator ชุดไหนที่ใช้เนี่ยในส่วนของการดูRSI เข้ามาอยู่ ในระบบด้วยนะครับก็จะมีประโยชน์แบบนี้แหละนะครับตรงนี้นะเห็นไหมตรงนี้นะครับกราฟขึ้นเนาะ อ่ะตรงนี้กราฟลงเนาะแต่ว่า RSI ดันขึ้นเห็นไหมสุดท้ายก็ to the moon อีกแล้วนะครับผมเนี่ยนะครับการศาสตร์ divergence เนี่ยนะครับผมมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง มีพลังนะถ้าเวลามันมาเกิดอยู่ในโซนของoversold นะครับเห็นปะเวลามันเกิด divergence ในโซน oversold เนี่ยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมคือ ร้อยละหลายร้อย <laughs> คือเอาเป็นว่าโอกาสที่มันจะ ผลักตัวขึ้นไปนะมีสูงนะกันนะครับผมก็ไม่ได้บอกว่ามันร้อยละ100%นะครับอันนี้ยังไม่ได้พูดขนาดนั้นนะอันนั้นเวอร์ไปนะแต่ว่าเท่าที่ผมเคยดูสัญญาณมาเนี่ยผมชอบ divergence มากๆเพราะว่ามันค่อนข้างจะหลอกน้อยนะครับเพราะมันคือโมเมนตัมนะครับมันคือโมเมนตัมผู้ซื้อจริงๆนะครับผู้เล่นนะครับไม่ใช่ผู้ซื้อผู้เล่นนั่นแหละนะครับที่มันเกิดกระทำกับการในจริงๆนะครับนี่ประมาณนี้นะครับอย่างเมื่อกี้สองรอบสวยๆเลยนะเนี่ยเห็นปะ divergence นะครับในโซนoversold นะครับสองรอบนะครับตรงนี้ปุ๊บขึ้นปั้งนะครับตรงนี้ปุ๊บขึ้นปั้งนะครับสวยมากนะสวยๆนะครับนะเนี่ยนะครับก็เอามาให้ดูกันนะครับสำหรับระบบของคุณสลาพักใจนะครับก็กราบขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่แบ่งปันเพื่อนๆมานะครับก็ขอบคุณนะอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำขึ้นมานะครับก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปถี่ๆแล้วนะครับก็อาจจะลงแบบนี้นะก็จะมาเจอกันแหละนะผมใน1สัปดาห์เนี่ยต้องเจอกันเนาะอย่างน้อย2วัน3วันนะครับก็จะได้หายคิดถึงกันนะครับแล้วก็ถ้ามีระบบไหนที่แบบว่าเจ๋งๆนะฮะจำจ้าบแจ่มๆนะครับผมก็จะรีบเอามาให้เพื่อนๆดูเลยนะครับก็นะครับสำหรับใครที่ติดตามหลอนคริปโตอยู่จนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมจากใจจริงเลยก็เป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะครับในการทำคลิปเหมือนมีเพื่อนเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะเลยนะทุกวันนี้เทรดไม่เหงาแล้วนะครับก็มีเพื่อนมากมายให้คุยให้พูดคุยนะครับผมก็ยังไงคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้กันแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับที่ดูจนจบนะครับสวัสดีครับ